นะครับ
ที่ผ่านมาก็มี
แมกกาซีนนะครับ
ตัวของสหรัฐเอง
อืม
อียิปต์
อืม
นะเป็นด้านหลักตัวเลย ครั้งนี้ มีการพูดถึงว่า จะทำยังไงกับกรณีตัวประกันด้วย
อืมอืม
งั้นตัวประกันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ การตัดสินใจถล่มอะไรมันก็อาจจะมี
อืม
second thought นะฮะแต่ว่าที่เห็นก็ยังถล่มแต่ถ้าเอาเปรียบเทียบกับจำนวนจริงๆนี้ก็ถือได้ว่าระดับกลางๆยังไม่ถึงกับ
ครับ ครับ
สูญเสียเป็น ทีเดียวเป็นพันๆนะ
อืม
วันสองวันนี้ก็อยู่ในระดับที่
ครับ
ใกล้พันเหมือนกันนะฮะ
อืม
ที่ไม่ใช่วันละเป็นพันเป็นหมื่น
อืม อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะวันที่4ไม่รู้ว่าจะมีวันที่5 6 7 8 9จนไปถึงหลักเดือนอย่างที่เราคุยกันบนโต๊ะนี้หรือเปล่านะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับที่มาแลกเปลี่ยนกันนะฮะขอบคุณอาจารย์โกวิทนะครับขอบคุณอาจารย์จรัญนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับยินดี
เดี๋ยวโอกาส
ไป
ครับ
หน้าถ้าเกิดว่าสงครามยังไม่จบเนี่ยคงได้ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็สามารถร่วม
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ายิงได้ขนาดไหนนะครับ เข้าตรงนี้
จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 กับงาน
ตรงนี้ 2 นะฮะอันนี้ 1 2 3แต่เข้านี่ 2นะฮะ
The Standard Economic Forum
ก็โอเคครับ
2023
สวัสดีครับ
Future Ready Thailand เศรษฐกิจไทย